สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ทุนบอย วันนี้อยากจะมาอัปเดตตัว Bitcoin นะแล้วก็พูดถึงตัว Terra นะตัว Polkadot นะแล้วก็ตัว Moonbeam นะซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่อยู่ใน Ecosystem ของตัว Polkadot นะแล้วก็พูดถึงตัว Cardano แล้วก็ตัว Solana ด้วยนะครับ ภาพรวมของตลาดคริปโตนี้เองเนี่ย Total Market Cap ของตลาดคริปโตทั้งหมดเนี่ยก็ยังอยู่เหนือ 2ล้านล้านเหรียญอยู่นะครับตัว Bitcoin เองเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 46,000 นะ 46,000 ซึ่งก็อยู่ที่เส้นเรียกว่ามา ตกอยู่ที่เส้นประมาณ 21 moving average ตรงนี้นะครับซึ่งอยู่ที่ประมาณ 45,000 นะซึ่งก็เป็นเรียกว่าแนวรับที่สตรอง ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดูตัว Bitcoin Dominate เนี่ยปัจจุบันนี้ก็ Dominate อยู่ประมาณ 40% นะ 40% นะครับซึ่งถ้าเราจะมาดูภาพรวมนะตัว Bitcoin ที่ Dominate ตลาดอยู่เนี่ยก็เรียกว่าจากประมาณช่วงกลางเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ย ก็ Dominate ตลาดลดลงมาเรื่อยๆนะ ถ้าดูใน Trading View เนี่ยปัจจุบันก็ Dominate ตลาดอยู่ประมาณ 41% นะซึ่งถ้าเราจะดูย้อนกลับไปที่กลางเดือนมีนาเนี่ยตอนนั้นเนี่ย Bitcoin Dominate ตลาดอยู่ประมาณเกือบ 44% เลยทีเดียวนะแต่ว่า นั่นก็ไม่หมายความว่าราคา Bitcoin จะย่อต่ำลงนะแต่ว่าหมายถึงราคา Bitcoin อาจจะขดๆอยู่นะอาจจะ sideway อยู่นะครับนั่นหมายถึงว่า ทำให้เงินลงทุนส่วนใหญ่ ไหลไปที่ตัว altcoin นะดังนั้นเราจะเห็นว่าในรอบ7วันที่ผ่านมาเนี่ยตัว altcoin หลายๆตัวเนี่ยก็จะ ทำผลงานได้ดีกว่าตัว Bitcoin อย่างเช่นตัว Ethereum เองเนี่ยในรอบ7วันที่ผ่านมาขึ้นมาประมาณเกือบ 11% ในขณะที่ตัว Bitcoin อยู่ที่ประมาณเกือบ 4% นะครับ ตัว Solana เองขึ้นมาประมาณ 36% นะ Luna 26% นะครับตัว Avalanche 14% นะครับ ตัว Polkadot เองขึ้นมาเกือบ 10% นะ ก็ตัว Near Protocol เองขึ้นมา 32% นั่นก็จะเป็นตัวเลขที่แสดงให้เราเห็นนะว่าทำไมเราเห็นตัว Bitcoin Dominate ตลาดย่อต่ำลงมานะที่ประมาณ 40% นะครับ ตัวค่า Fear and Greed Index เองเนี่ยก็อยู่ที่ Neutral นะค่าประมาณ 48 นะครับ ก็อยู่ที่ค่ากลางๆนะเทียบกับเมื่อวานแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ยังอยู่ที่เลเวลเดิมอยู่นะรักษาเลเวลเดิมมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะค่า Fear and Greed Index นะครับ ข่าวต่างๆนะทางไบเดนเองเนี่ยก็เรียกว่าให้ความสำคัญนะกับการที่จะออกกฎควบคุมตัว Bitcoin แล้วก็ตัวคริปโตนะโดยจะ เขาได้ทำตัวเสนอร่างเสนองบประมาณนะ ยาวไปจนถึงปี 2023 เนี่ยก็คือประมาณเกือบ 10 ปีเนี่ยจากวันนี้ไปเนี่ยนะครับเพิ่มเงิน งบประมาณประมาณ 11 พันล้านเหรียญเนี่ยเพื่อที่จะออกกฎนะควบคุมตัว Bitcoin แล้วก็ตัวคริปโตนะโดยที่จะเริ่มตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นไปนะครับ ก็คือปีหน้านะด้วยเงินเริ่มต้นที่ประมาณ 4.8 พันล้านเหรียญนะที่จะมาออกกฎควบคุมตัว ตลาดคริปโตนะซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะอย่างน้อยก็ เห็นความสำคัญนะของตลาดคริปโตอย่างน้อยก็ไม่ได้ออกกฎมาบอกว่าจะแบนนะหรือว่าจะหยุดไม่ให้ คนในประเทศของเขาเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับตัว Bitcoin แล้วก็ตัวตลาดคริปโตเลยนะ ก็เป็นผมคิดว่าในระยะยาวเนี่ยเป็นผลบวกนะกับตัว Bitcoin แล้วก็ตัวตลาดคริปโตนะครับส่วนมีบทวิเคราะห์นะจากบริษัทจัดการการลงทุนชื่อ VanEck นะครับเขาวิเคราะห์มาว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะไปแตะได้ที่ประมาณ 4.8 ล้านเหรียญสหรัฐต่อ BTC ได้เลยนะครับแต่ในนี้ไม่ได้บอก time frame นะก็คิดว่าอาจจะเป็นลักษณะประมาณอีก 10 ปีอีก 20 ปีก็อาจจะเป็นไปได้นะโดยที่เงื่อนไขนะที่เขาวิเคราะห์ออกมาเนี่ยก็ บอกมาว่าถ้า Bitcoin เนี่ยกลายเป็น Reserve Currency ให้กับประเทศต่างๆในโลกเนี่ยก็จะสามารถดันราคา Bitcoin เนี่ยขึ้นไปอยู่ที่เลเวลประมาณที่ 1.3 ล้านเหรียญ per coin นะหรือ ไปที่ maximum นะที่ถ้าเงิน M2 เนี่ยใช้เป็น Reserve ด้วยเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ประมาณ 4.8 ล้านเหรียญสหรัฐต่อ coin ได้เลยนะซึ่งก็ เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ ถ้าเทียบกับราคา Bitcoin ปัจจุบันที่อยู่ที่ประมาณ 46,000 46,000เนี่ยหรือแม้แต่ไปแตะที่ 100,000 เหรียญเนี่ย ถ้าราคา Bitcoin ไปถึงจุด นี้ได้ในอนาคตเนี่ยราคาปัจจุบันนี่ถือว่าถูกมากเลยนะบางคนวิเคราะห์ว่า Bitcoin จะไปที่ประมาณแสนเหรียญ 500,000 เหรียญนะก็เรียกว่าเทียบไม่ได้เลยนะกับการที่ Bitcoin จะไปแตะ ที่ประมาณเกือบ 5 ล้านเหรียญต่อ BTC นะก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะถ้าเกิดกลายเป็นเรียกว่า Bitcoin กลายเป็น global reserve currency นะครับซึ่งจริงแล้วเราก็เริ่มเห็นแล้วนะปัจจุบันเนี่ยก็มีประเทศต่างๆเริ่มที่จะ adoption ตัว Bitcoin ยอมรับตัว Bitcoin นะไม่ว่าจะเป็นประเทศในแถบลาตินอเมริกานะอย่างเอลซัลวาดอร์นะบราซิลเองก็ดูอยู่นะครับประเทศใน อย่างรัสเซียเองยูเครนเองเนี่ย ก็เริ่มที่จะ adoption ตัว Bitcoin มากขึ้นนะครับนั่นก็ เป็นเหตุผลนะที่ทำไมเราต้องโฮนะตัว Bitcoin นะแล้วก็ถ้าเราจะมาดูข้อมูล on chain นะของตัว Bitcoin นะจะสังเกตว่าเส้นสีเขียวนี่เนี่ยก็คือ เป็นเส้นที่มีการฝาก Bitcoin เข้าไปใน Exchange นะครับส่วนเส้นสีแดงเนี่ยเป็นเส้นที่มีการถอน Bitcoin ออกจาก Exchange นะซึ่งจะเห็นได้ว่า เส้นสีแดงเนี่ยเยอะกว่านะสีเขียวนั่นหมายถึงว่ามีการนะถอนตัว Bitcoin เนี่ยออกจาก Exchange นะออกจาก Exchange มากกว่าที่จะฝากเข้าไปขายนะการถอนออกนั้นเนี่ยก็เป็นอีกตัวชี้วัดหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าคนเก็บนะเก็บแล้วก็ถือยาวมากขึ้นนะมากกว่าที่จะเอาไปเทรดนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดูตัว indicator ตัวอื่นประกอบกันเนี่ยอันนี้เป็น indicator นะเส้นสีส้มเนี่ยที่เขาเทียบสัดส่วนนะสายโฮยาวเนี่ยต่อราคาของตัว Bitcoin นะซึ่งทุกๆ ครั้งนะที่ เส้นสีส้มเนี่ยอยู่ในจุดที่เขาวงกลมสีเขียวไว้เนี่ยนั่นหมายถึงเราอยู่ในจุด bottom แล้วนะจุดต่ำสุดแล้วนะครับ ก็จะทำให้ตัว Bitcoin นั้นวิ่งกลับขึ้นไปนะปัจจุบันนี้เราอยู่ที่เราผ่านจุดนี้เพิ่งจะผ่านจุด bottom ตรงนี้มานะ ก็เป็นอีกถ้าเทียบกับในอดีตที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราผ่านจุดต่ำสุดมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแค่อาจจะกดๆอยู่ แล้วก็ก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปเหมือนในอดีตที่ผ่านมาอย่างจุดนี้นะก็วิ่งกลับขึ้นไปนะจุดนี้นะก็ bottom นะแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปจุดนี้นะ bottom แล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนะครับ หรือถ้าเราจะดูข้อมูลตัวอื่นๆนะ ตัวนี้ไม่ใช่ indicator ตัวนี้เรียกว่า indicator NVT ratio นะครับ NVT ratio นะส่วน indicator ตัวนี้เนี่ยเป็น indicator ที่เทียบสัดส่วนนะคนที่ถือยาวนะต่อราคาของตัว Bitcoin นะครับจะเห็นว่าเส้นสีส้มเนี่ยถ้าอยู่ในโซนสีเขียวเนี่ยถ้าเส้นสีส้มอยู่ในโซนสีเขียวข้างล่างเนี่ยนั่นหมายถึงเราอยู่ใน bear market นะแต่ว่าถ้าอยู่ในโซนเส้นสีแดงข้างบนตรงนี้ นั่นหมายถึงว่าราคา Bitcoin นั้นเนี่ยอยู่ในจุดที่เรียกว่าจุด top แล้วนะราคาอยู่ในจุดสูงสุดทำ all time high อยู่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในจุดตรงนี้อยู่นะซึ่งอยู่ในจุดที่กำลังจะวิ่งขึ้นนะวิ่งขึ้นไปนะวิ่งขึ้นไปหาโซนสีแดงโซนสีแดงวิ่งเข้าใกล้โซนสีแดงนะก็ถ้าดูตรงนี้ประกอบกับ indicator ก่อนหน้านี้ที่ผม แชร์มาเนี่ยก็ เป็นอีกตัวชี้วัดหนึ่งนะที่ชี้เห็นว่าเรากำลังที่จะผ่านจุดต่ำสุด แล้วก็ที่กำลังที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับ อีก indicator ตัวหนึ่งนะชี้เห็นนะตัว Bitcoin Balance นะที่อยู่ใน Exchange นะครับจะสังเกตว่าเส้นสีส้มตรงนี้นะก็คือถ้าเส้นสีส้มวิ่งขึ้นเนี่ยหมายความว่ามี Bitcoin นะถูกเก็บไว้ใน Exchange มากขึ้นนะครับ ซึ่งเราเคยทำจุด peak เนี่ยประมาณปี 2020 นะตอนนั้นมี Bitcoin อยู่ใน Exchange เยอะมากนะปัจจุบันนี้เราอยู่ที่จุดสีเขียวตรงนี้นะก็คืออยู่ในจุดเดียวกันกับที่เคยอยู่ในช่วงประมาณปี 2018 ปี 2017 2018 นะ 2017 คาบเกี่ยวกับปี 2018 นะครับก็อยู่ในจุดต่ำสุด แล้วก็ตรงนี้ก็ย่อต่ำลงมาตั้งแต่กลางปี 2020 นะจำนวน Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange นั้นย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนะนั่นหมายถึงแสดงให้เห็นนะว่า มีคนซื้อ Bitcoin แล้วก็ถอนออกจาก Exchange เก็บยาวมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในจุดเดียวกันกับ ปี 2017 นะปี 2017 ช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ Exchange ใหญ่ๆหลายๆ Exchange เนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นตัว Binance KuCoin นะหรือว่าตัว Coinbase นะดังนั้นเนี่ยจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ Exchange หลายๆ Exchange เนี่ยเขาซื้อ Bitcoin นะแล้วก็ฝากเข้าไปใน Exchange ของตัวเองเราก็จะเห็นว่า Reserve ที่อยู่ใน Exchange นั้นเนี่ย balance ของ Bitcoin จำนวน Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange เนี่ยมันก็วิ่งกลับขึ้นไปนะตั้งแต่ปี 2018 นะเพราะว่า Exchange เขาจะเพิ่มสภาพคล่องให้กับ Exchange ของเขานะก็จะซื้อ Bitcoin แล้วก็ไปฝากเข้าไปดังนั้นก็จะเห็นเส้นสีส้มวิ่งขึ้นไปนะแต่ว่าตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาเนี่ยคนซื้อใน Spot Market นะแล้วก็ถอนออกมาถอนออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้นะนั่นก็เป็นข้อมูล on chain นะของตัว Bitcoin นะที่แสดงให้เราเห็นว่า เราจะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับ พูดถึงตัว Bitcoin นะอีกคนหนึ่งที่ เรียกว่า Bitcoin Maximus นะหรือว่าคนที่ hold Bitcoin เยอะๆเนี่ยก็ให้ความสำคัญแล้วก็อยู่บน Spotlight อยู่ตอนนี้ก็คือ Do Kwon นะ founder ของตัว Luna นะครับตัวโปรเจกต์ตัว Terra นะ Native Token ที่ชื่อว่า Luna นะครับ Do Kwon เองนะก็ได้ทวิตออกมานะว่า we just getting start นะอาจจะ มองได้ 2 มุมนะ ในแง่ของการที่เขา จะซื้อ Bitcoin เพิ่มไปเป็น Reserve ของตัว Stablecoin UST ของเขาเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเองนะและก็มองอีกแง่มุมหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามาดูราคาของตัว Luna ตอนนี้เนี่ยทำ all time high อย่างต่อเนื่องนะ ในเมื่อไม่กี่วันมานี้เพิ่งจะทำ all time high ไปแตะที่ประมาณ 118 เหรียญสหรัฐต่อ Luna นะตอนนี้ก็ย่อต่ำลงมานิดนึงนะอาจจะเป็นไปได้ว่า ดูจากแผนงานของตัว Do Kwon เองเนี่ยผมคิดว่า ตัว Luna เองก็เพิ่งจะเริ่มต้นเหมือนกันนะราคา Luna เนี่ยน่าจะสามารถที่จะทำ all time high ขึ้นไปได้มากกว่าราคา all time high ปัจจุบันที่ประมาณ 118 USD ต่อ Luna ก็เป็นได้นะแล้วก็ถ้าเราจะมาดูตัว total value lock นะของตัว Luna เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าอยู่อันดับที่2นะอยู่อันดับที่2นะครับแล้วก็ มี market share เนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 12%นะอันดับ 1 คือตัว Ethereum นะมีตัว total value lock share เนี่ยประมาณ 55.52% นะก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะถ้าเราจะดูในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยตัว Ethereum นะมีเปอร์เซ็นต์ total value lock เนี่ยเยอะที่สุดนะประมาณ 84%ตามมาด้วย Binance Smart Chain นะแล้วก็หลังจากนั้นก็ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนะ Binance Smart Chain ก็สูญเสียนะ เรียกว่าสูญเสีย Market Share ที่เป็น Total Value Lock เนี่ยให้กับนะตอนแรกก็เป็นที่ 2 มาโดยตลอดแล้วก็เริ่มสูญเสียให้กับตัว Terra นะตัว Terra ตัว Avalanche ตัว Luna นะ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย ก็ถ้าจะดูเปอร์เซ็นต์ที่มันย่อต่ำลงมาเรื่อยๆเนี่ย Ethereum ก็ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนะแล้วก็ตัวที่วิ่งกลับขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยตอนนี้คือตัว Luna นะที่เรียกว่ามี Market Share อยู่ประมาณเกือบ 12% เลยนะนั่นก็เป็น เหตุผลนะที่เราเห็นทาง Do Kwon เนี่ย ทวีตออกมานะว่า we just getting start นะอาจจะมองในแง่ได้ 3 แง่ ไม่ว่าจะเป็นแง่ของราคา Bitcoin นะ แง่ของราคาของตัว Luna หรือว่าตัว Ecosystem ของตัว Terra ด้วยนะตัว Total Value Lock ที่อยู่ในบน Ecosystem ของตัว Terra ด้วยเช่นกันนะนั่นก็เป็นตัว Terra นะ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะพูดถึงวันนี้ก็คือตัว Polkadot นะ Polkadot เองราคาก็เรียกว่าวิ่งขึ้นมานะในรอบ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะลองดูราคาของตัว Polkadot ขึ้นมาประมาณ 7 วันที่ผ่านมาขึ้นมาประมาณ 10%นะ Polkadot เคยทำ all time high ไว้ที่ 55 เหรียญนะปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ 23 เหรียญนะย่อต่ำจาก all time high เดิมลงมาประมาณ 57%นะ ซึ่งผมคิดว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ราคา Polkadot วิ่งขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ยจะสังเกตว่าในรอบ 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยตัว Polkadot มี total value lock เพิ่มขึ้นมา 1,000% เลยนะนั่นหมายถึงว่ามีตัว DOT นะแล้วก็ตัว coin token ต่างๆที่รันบนตัว Polkadot Parachain เนี่ย ถูกไปล็อกไว้นะใน liquidity pool ใน ecosystem ต่างๆตัว Polkadot มากยิ่งขึ้นในรอบ 7 วันที่ผ่านมาดังนั้นก็ดันให้ตัวราคาของตัว Polkadot วิ่งขึ้นไปอยู่นะครับตอนนี้แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Moonbeam นะ Moonbeam เองเนี่ยก็เป็นอีกจริงๆ Moonbeam เนี่ยเป็น parachain ที่ Polkadot ด้วยนะแล้วเขาก็มี chain เป็นของตัวเองด้วยนะซึ่งเป็น EVM chain นะที่จะเชื่อมต่อนะระหว่างตัวเครือข่ายของตัว Polkadot ไปสู่เครือข่ายของตัว Ethereum ได้ด้วยนะในรอบ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย Moonbeam เองเนี่ยก็ราคาก็วิ่งกลับขึ้นไป เยอะเลยนะลองดูราคาตัว Moonbeam กัน นิดหนึ่งนะ Moonbeam เอง ในรอบ 7 วันที่ผ่านมาขึ้นมาเกือบ 70% เลยนะ 24 ชั่วโมงวันที่ผ่านมาขึ้นมา 5% นะถ้าจะดูราคาเนี่ย ในช่วง ต้นเดือน ในช่วงประมาณ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 4 เหรียญนะ 4 เหรียญแล้วตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 4 เหรียญนะในช่วงประมาณ ต้นเดือนเมษาเนี่ยก็คือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.1 เหรียญนะตอนนี้ก็วิ่งขึ้นมาที่ประมาณ 4 เหรียญนะ Moonbeam เองเนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยก็มีให้เทรดนะอยู่ที่ทั้ง Binance นะ Gate.io แล้วก็ตัว KuCoin ด้วยนะก็คือตัวสัญลักษณ์ก็คือตัว GLMR นะ GLMR นะตัว Moonbeam นะ Moonbeam นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่บนเครือข่ายของตัว Polkadot นะครับ แล้วก็พูดถึงตัว Moonbeam นะก็ตัวCardano แล้วก็ตัว Solana เนี่ยก็จะถูกนะ offer เข้าไปในตลาด future นะของแพลตฟอร์มของตลาด ตัวอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือตัว CMA นะ CMA ก็เป็นเรียกว่าเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ให้เทรดนะ future market เนี่ย ของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าเกษตรพลังงานหุ้นนะครับ FX นะ ตัว สินค้าเหล็กอะไรต่างๆ เยอะมากมายเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วแพลตฟอร์มตลาดตรงนี้เป็นตลาด CME เป็นตลาด future ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ แล้วก็เขาก็จะมีการ offer นะที่จะเพิ่มตัว Solana แล้วก็ตัว Cardano เนี่ยเข้าไปในตลาดของเขาด้วยนะ อาจจะไม่ใช่ spot market อาจจะไม่ได้ถือตัว Solana แล้วก็ตัว Cardano จริงๆ แต่ผมคิดว่าโดยทางอ้อมแล้วเนี่ย ก็น่าจะส่งผลดีนะกับตัว Solana แล้วก็อนาคตแล้วก็ตัว Cardano แล้วก็ อนาคตเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นนะตัว Spot Market ไม่ว่าจะเป็นจริงๆตัว Spot Market โดยเฉพาะตัวกองทุน ETF ที่เป็น Spot Market ของตัว Altcoin เนี่ยก็ อาจจะได้เห็นนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณหนึ่งที่ดีนะที่อย่างน้อยก็ มีการได้รับการ adoption มากขึ้นนะจากสถาบันการเงินใหญ่ๆของโลกนะครับ เช่นถ้าเราดูตัวอย่างเช่น Grayscale เองเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดกองทุนนะกองทุนตัว non Ethereum Fund นะ ที่ถือตัว Smart Contract ที่ไม่ใช่ของตัว Ethereum นะก็มีสัดส่วนของการถือเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือเป็นตัว Cardano นะอันดับ 2 เป็นตัว Solana Avalanche Polkadot มี Polygon Algorand แล้วก็ตัว Stellar นะครับ โอเคนะคงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะ มาแชร์วันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์นะเราจะมาไลฟ์กันนะแล้วก็พูดถึงเรื่องของ ตัว Cardano นะครับพูดถึงตัวพื้นฐานนะครับอนาคตของตัว Cardano แล้วก็วิเคราะห์ในเรื่องของราคากันด้วยนะก็จะมีผมแล้วก็ช่อง สาระสนเทรดแล้วก็ช่องอาจารย์บิ๊กมาคุยกันนะ3ช่องนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ